สวัสดีค่ะ นักเรียนป .สอง ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณ krutukta ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาตอบคำถามในตอนที่สองนะคะ นักเรียน ในกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือให้นักเรียนนะคะเปิดแบบบันทึกกิจกรรมหรือว่าแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้า สี่สิบสอง และก็ สี่สิบสาม เลยนะคะ อันดับแรกเรามาดูหน้าที่ สี่สิบสอง ก่อน แต่เอ๊ก่อนอื่นคุณครูขอทบทวนนะคะ ในเรื่องที่เราเรียนไปแล้วได้ไหมคะ เพื่อเราจะนำมาตอบคำถามในหน้าที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนเกี่ยวกับวัตถุกับวัสดุนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ทีนี้นักเรียนมองเห็นไหมคะว่าในภาพนี้มีรูปภาพอะไรบ้างนะคะ รูปภาพอะไรบ้างคะนักเรียน เด็กกำลังอยู่ อยู่ที่ไหน ตากฝนอยู่มองเห็นอะไรคะ เสื้อกันฝนสีเหลือง รองเท้าบูท แล้วก็ร่มนั่นเองใช่ไหมคะ เสื้อกันฝนสีเหลืองเนี่ยนักเรียนทำมาจากวัสดุอะไรคะ อ่า ทำมาจากวัสดุก็คือพลาสติกนั่นเอง แสดงว่าเสื้อกันฝนเราเรียกว่าเป็นวัตถุใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ รองเท้าบูทล่ะคะนักเรียน รองเท้าบูททำมาจากวัสดุอะไรคะ ยางใช่ไหมคะ ทำมาจากยาง แสดงว่าวัตถุ นะคะ วัตถุชนิดนี้นะคะ ที่คุณครูเนี่ยเนี่ยที่คุณครูชี้อยู่เนี่ยนักเรียน วัตถุชนิดนี้ก็คือ รองเท้าบูทนะคะ รองเท้าบูทซึ่งทำมาจากวัสดุยางนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปค่ะ มาดูนะคะ นี่เห็นไหม วงกลมร่มเห็นไหมคะ วงกลมร่ม ร่มเนี่ยเป็นชื่อของวัตถุนะคะ ซึ่งทำมาจากวัสดุอะไรบ้างคะเนี่ย โอ้โห ร่มไม่ใช่ทำมาจากวัส ร่มนะคะ ไม่ได้ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวนะคะ ทำมาสามวัสดุเลยนะคะ มีอะไรบ้างคะ ร่มทำมาจากวัสดุอะไรบ้างคะนักเรียน อ่า ทำมาจาก ผ้าร่มนะคะ แล้วก็ด้ามจับทำมาจากอะไรคะ เห็นไหมคะ โลหะนะคะ จากนั้นมือจับที่เราจับไว้ก็คือทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะคะ เห็นไหม แสดงว่า ทั้งหมดนี้เป็นไงคะ มีคุณสมบัติดูดซับน้ำไหมคะนักเรียน ไม่ดูดซับน้ำใช่ไหมคะ อ่า มีคุณสมบัติไม่ดูดซับน้ำเนาะ อ่า ต่อไปเลยนะคะ อ่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้ทำการทดลองอะไรคะนักเรียน โดยการ แกะกล่องนมใช่ไหมคะ เพื่อหาวัสดุที่ทำจากกล่องนมนะคะ ว่าทำจากอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็คือทำมาจากพลาสติกนะคะ แล้วก็กระดาษอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ ทีนี้เราก็นำทั้งสามชนิดนี้นะคะ มาวางไว้นะคะ เมื่อเราแกะเสร็จแล้วใช่ไหมอ่านำทั้งสามอย่างนี้มาวางไว้ แล้วหยดน้ำสีลงไปค่ะนักเรียนเพื่อทดสอบการดูดซับน้ำของวัสดุที่ทำจากกล่องนมนะคะ เห็นไหมคะ อ่า นี่เห็นไหม พลาสติกเป็นไงคะนักเรียนดูดซับน้ำไหมคะ ไม่ดูดซับ สังเกตจากอะไรคะนักเรียน นี่เห็นไหมคะ นี่ไม่ดูดซับน้ำ น้ำยังเป็น อ่า ยัง เรา เรายังเห็นเป็นน้ำน้ำหยดอยู่เลยใช่ไหมคะ ต่อไปกระดาษค่ะ กระดาษมีการดูดซับน้ำไหมคะ ดูดซับ เห็นไหมคะ นักเรียนรู้สึกว่าเป็นวงกว้างออกมาใช่ไหมคะ แสดงว่ากระดาษมีคุณสมบัติดูดซับน้ำ อลูมิเนียมฟอยล์ดูดซับน้ำไหมคะ ตรงนี้ ไม่ดูดซับน้ำ เห็นไหมคะ ก็ยังเห็นเป็นน้ำอยู่เลย เห็นไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ เราก็มา อ่า ดูผลการทดลองนะคะ ที่เราทำไปในวันนั้นใช่ไหมคะ เราก็มาดูผลการทดลองที่เราได้ทำไปในวันนั้นนะคะ อ่า วัสดุที่ใช้ทำกล่องนมก็มีอะไรบ้างคะนักเรียน มีพลาสติกนะคะ แล้วก็มีกระดาษ มีอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ การพยากรณ์ อันนี้คือการพยากรณ์ของคุณครูนะคะ คุณครูก็พยากรณ์ไว้ล่วงหน้าก่อน ทีนี้ผลการสังเกตเราเมื่อกี้นี้เห็นไหมคะ นี่ผลการสังเกตเราเป็นไงคะ พลาสติกดูดซับน้ำไหมคะ ไม่ดูดซับน้ำนะคะ กระดาษดูดซับทีค่ะ อลูมิเนียมฟอยล์ไม่ดูดซับน้ำนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำกิจกรรมกันเลยนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้า สี่สิบสอง เลยค่ะ หน้า สี่สิบสอง ค่ะนักเรียน นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า สี่สิบสอง นะคะ ในตอนที่สองนะคะ นักเรียนอ่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งพร้อมกัน อ่ะ นักเรียนโจทย์ที่หนึ่งเขาถามว่าอะไรคะในตอนที่สอง อ่ะ เราก็มาดูตอนที่สองกันนะคะ นักเรียน ข้อหนึ่งโจทย์ถามว่าอะไรคะนักเรียน กล่องนมดูดซับน้ำสีหรือไม่ รู้ได้อย่างไร ดูดซับน้ำสีไหมคะนักเรียน ไม่ดูดซับใช่ไหมคะ รู้ได้ รู้ได้จากอะไรคะ การหยดน้ำสีลงบนกล่องนม กล่องนมไม่ดูดซับน้ำสีใช่ไหมคะ เราก็รู้ได้จากการสังเกตเมื่อกี้นี้ที่เราทำการทดลองใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ อ่า เรายังอยู่ในหน้า สี่สิบสอง อยู่นะคะนักเรียน ข้อที่สอง โจทย์ถามว่ายังไงคะนักเรียน เมื่อหยดน้ำสีลงบนวัสดุแต่ละชนิดที่ใช้ทำกล่องนม กล่องนมแต่ละชนิดดูดซับน้ำสีได้เหมือนกับที่พยากรณ์ไว้หรือไม่อย่างไร เมื่อกี้นี้การพยากรณ์ของครูเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อ่ะ คุณครูให้นักเรียนดูเนาะ อ่า อันนี้นะคะนักเรียนคือการพยากรณ์ของคุณครูก็เป็นไงคะ เหมือนกันกับผลการสังเกตเลยเห็นไหมคะ อ่า ทีนี้นะคะ ทีนี้ข้อที่สองค่ะนักเรียนเราก็มาดูข้อที่สองกันนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ข้อที่สองจากที่เราทดลองนะคะ ในการหยดน้ำสีลงไปบนวัสดุที่ทำจากกล่องนมเนี่ยนักเรียนเป็นไงคะ เป็นไปตามที่เราพยากรณ์หรือว่าคาดการณ์ไว้ไหมคะ เป็นนะคะนักเรียนนะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นนะคะ วัสดุดูดซับน้ำสีเหมือนที่พยากรณ์ไว้นะคะ เนื่องจากวัสดุและอลูมิเนียมฟอยล์ไม่ดูดซับน้ำสีส่วนกระดาษมีการดูดซับน้ำสีนั่นเองนะคะ เหมือนกับที่เราพยากรณ์ไว้ก่อนใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะได้ทำการทดลองใช่ไหมอ่ะต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่สามค่ะนักเรียนจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการดูดซับน้ำสีของกล่องนมนะคะ และวัสดุที่ใช้ทำกล่องนม เมื่อหยดน้ำสีลงบนกล่องนมพบว่ากล่องนมเป็นยังไงคะนักเรียน พบว่ากล่องนม ไม่ดูดซับน้ำสีนะคะ สังเกตได้จากการดูดซับน้ำของกล่องนมนะคะ แล้วก็สังเกตใช่ไหมคะว่าอ๋อกล่องนมของเราไม่มีการดูดซับน้ำใช่ไหมคะอ่าต่อไปเลยนะคะนักเรียน เมื่อหยดน้ำสีลงบนกล่องนมที่ใช้ทำกล่องนม พบว่าวัสดุที่ดูดซับน้ำสีคืออ่าเมื่อหยดน้ำสีลงบนวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมนะคะ พบว่าวัสดุที่ดูดซับน้ำสีคืออะไรคะ มีอะไรที่ดูดซับน้ำสีมีแค่อันเดียวก็คือกระดาษใช่ไหมคะอ่านักเรียนจำได้ไหมคะใช่ไหมคะ สังเกตจากอะไรคะนักเรียน การดูดซับน้ำสีนะคะ สังเกตจากการดูดซับน้ำสีบนกระดาษนั่นเองนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะนักเรียน วัสดุที่ดูดซับน้ำสีไม่ได้คือ คืออะไรคะ อันนี้คุณครูว่านักเรียนตอบได้นะคะ วัสดุที่ไม่ดูดซับน้ำสีคืออะไรคะ คือ คืออะไร อ่านักเรียนเขียนลงไปก่อนคุณครู หยุดแล้วก็เขียนไปก่อนคุณครูเลยค่ะ คุณครูนับหนึ่งถึงห้านะคะ ให้นักเรียนเขียนเสร็จเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่า วัสดุที่ไม่ดูดซับน้ำก็คือพลาสติกแล้วก็อลูมิเนียมฟอยล์นะคะ สังเกตจากอะไรคะนักเรียน สังเกต สังเกตได้จากอะไรคะนักเรียน น้ำสีบนวัสดุนะคะนักเรียน แล้วก็สังเกตจากน้ำสีบนวัสดุของเรานะคะ เพราะว่ายังเห็นเป็นน้ำน้ำนะคะ เห็นน้ำ เห็นเป็นหยดน้ำอยู่บนวัสดุพลาสติกแล้วก็อลูมิเนียมฟอยล์อยู่เลยใช่ไหมคะ แต่ว่ากระดาษนั้นเป็นยังไงคะ น้ำสีเป็นไงคะ ก็เป็นไงคะ ดูดซับเข้าไปแล้วนะคะ อยู่ในเนื้อของกระดาษนะคะต่อไปนะคะข้อที่สี่นะคะนักเรียนข้อที่สี่เนาะจากสิ่งที่ค้นพบทั้งสองตอนสรุปได้ว่าอย่างไรอ่ะเราก็มาสรุปผลกิจกรรมทั้งสองตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สองนะคะอ่ะวัสดุบางชนิดจุดๆน้ำอะไรคะนักเรียนเราเรียนเรื่องอะไรอยู่ วัสดุบางชนิดจุดๆน้ำดูดซับน้ำวัสดุบางชนิด ไม่ดูดซับน้ำนะคะ วัสดุที่จุดๆได้แตกต่างกัน วัสดุที่ดูดซับน้ำได้แตกต่างกันสามารถนำมาประกอบกันเป็นวัตถุใช่ไหมคะ ซึ่งอาจทำให้มี ซึ่งอาจทำให้มีจุดๆไม่ดูดซับน้ำ ซึ่งอาจทำให้มีสมบัติไม่ดูดซับน้ำนั่นเอง เห็นไหมคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ากล่องนมของเราเนี่ยนักเรียนมีอยู่สามชนิดใช่ไหมคะ วัสดุที่ใช้ทำกล่องนมของเรามีอยู่สามชนิดใช่ไหมคะ ก็คือมีอะไรบ้างนะนักเรียน มีพลาสติกนะคะ แล้วก็มีกระดาษ แล้วก็มีอลูมิเนียมฟอยล์ การดูดซับน้ำนะคะ แล้วก็การซึมผ่านของน้ำเนี่ยแตกต่างกัน แตกต่างกันยังไงคะนักเรียน การดูดซับน้ำเนี่ยเป็นการที่น้ำเนี่ยซึมเข้าไปอยู่ในช่องว่างของเนื้อวัสดุนะคะ เข้าใจไหมคะ การที่น้ำซึมเข้าไปอยู่ในช่องว่างของเนื้อวัสดุนะคะ เราเรียกว่าการดูดซับน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปการซึมผ่านของน้ำนะคะนักเรียน การซึมผ่านของน้ำนะคะ คืออะไรคะนักเรียน คือการที่น้ำเนี่ยไหลผ่านช่องว่างในเนื้อวัสดุนะคะ เช่นอะไรบ้างคะ เช่นอะไรบ้างคะอ่ะอย่างพลาสติกเนี้ยน้ำไม่สามารถไหลผ่านเลย น้ำไม่สามารถซึมผ่าน เช่นอะไรบ้างคะ ก้อนหินใช่ไหมคะ ที่เราเอาก้อนที่เราเอาก้อนหินเนี่ยมาวางไว้เยอะๆนะคะ แล้วเราก็เทน้ำไปนะคะ เป็นไงคะ น้ำมันก็สามารถไหลผ่าน สิ่งที่เรียนรู้เกี่ยวกับการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ เป็นยังไงคะนักเรียนอ่าการดูดซับน้ำของวัสดุเนี่ยนักเรียนเราก็สังเกตได้จากการทดลองที่เราใช้ ที่เราใช้อะไรคะนักเรียนแรกๆเลยนะคะ ที่เราใช้ผ้าใช่ไหมคะ แล้วก็พลาสติกนะคะ แล้วก็กระดาษเยื่อ แล้วก็อลูมิเนียมฟอยล์เป็นไงคะ มาจุ่มลงในแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มาสังเกตระดับเมื่อเรายกเมื่อเมื่อเราเอาเมื่อเรานำวัสดุทั้งสี่ชนิดนั้นขึ้นมาจากแก้วน้ำทั้งสี่ใบเนี่ย เราก็มาสังเกตระดับน้ำนะคะว่าน้ำที่แก้วน้ำแก้แก้วน้ำใบไหนที่แก้วน้ำที่มีน้ำลดลง แสดงว่าวัดวัสดุชนิดนั้นดูดซับน้ำได้เยอะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากนักเรียนให้ดูแลสุขภาพของนักเรียนด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดเยอะเลยนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นอย่าออกไปนอกบ้านนะคะ แล้วก็ หมั่นล้างมือทำความสะอาดชำระร่างกายให้สะอาดอยู่บ่อยๆอยู่เสมอนะคะ คุณครูขอฝากด้วยนะคะ เวลาเราไปข้างนอกกลับมาแล้วเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วเป็นไงคะต้องรีบเอาลงแช่ในผงซักผ้าเลยค่ะนักเรียนเอาแช่ไว้เลยนะคะ แล้วจากนั้น เอาแช่ฆ่าเชื้อไว้เลยนะคะจากนั้นเราก็อาบน้ำชำระร่างกายแล้วก็มาใส่เสื้อผ้าใหม่ให้อยู่บ้านนะคะอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะที่ดูแลบุตรหลานแทนคุณครูด้วยนะคะวันนี้นะคะคุณครูขอจบการพานักเรียนทำ ในตอนที่สองหน้าที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคุณครูวันนี้นะคะไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ค่ะนักเรียนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ